ขอ อำนวยพร จาก แดนพระพุทธองค์ ตรงจุดที่ องค์ สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชนะ มารน้อยใหญ่ ทั้ง มาร ที่ เป็นเสนามารทั้งหลาย และเป็นสถานที่พระองค์ทรงตรัสรู้ชอบ ภายใต้ข่วงไม้โพ วันนี้ได้รับคำปรารภ จากคุณ อเนกจงเสถียร ซึ่งเป็นแม่งาน ที่ สำคัญในฐานะหลักหนึ่ง ในจำนวนคณะกรรมการ ของมูลนิธิ วัดสุวรรณภูมิ พุทธชยันตี เก้าแปดเก้า ซึ่งปรารภของการ แสดงตนเป็น พุทธมามกะ ผู้มีความ เลื่อมใสศรัทธา ต่อพุทธสถาน คือ อนุสรณ์ที่ยังเหลืออยู่ ให้เราได้กำหนดรู้ว่าที่ตรงนี้ เป็นที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ ที่ตรงนี้เป็นที่พระพุทธเจ้า เคยแสดงพระธรรมจักร ที่ตรงนี้เป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่ตรงนี้เป็นที่พระพุทธเจ้าประสูติ ที่ตรงนี้ เป็นที่พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษานานที่สุด เป็นต้น ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็จาริกไปแสวงบุญ ในสถานที่ดังกล่าวที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน เกิดความปีติ อย่าง แรงกล้า และความใสของจิต น้อมระลึกถึงความสุขที่ตนเองได้ กำลังแห่งความสำเร็จที่ตนเอง ได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประกอบใน กิจที่พึงทำได้แก่กิจในครอบครัว ในการทำงาน ธุรกิจ ต่างๆ และมีเพื่อนๆที่รับ งานอยู่ในส่วนราชกิจคือราชการ เอกชนรัฐวิสาหกิจ ในประเทศไทย ก็เกิดความปีติภูมิใจดีใจว่า ทุกปีได้เดินทางมากราบสังเวชสถาน แล้ว มีความระลึกถึง แผ่นดินอันเป็นที่เคย มีพระพุทธศาสนาที่รุ่งเรือง ในครั้งอดีตด้วยและปัจจุบันด้วยคือสุวรรณภูมิประเทศไทย ท่านเหล่านี้ก็ปรารภเหตุของการที่จะ ถวายปรารภจากที่พระคุณเจ้า ที่ท่านเป็นพระธรรมทูตเป็นพระผู้บรรยาย ให้เกิดปีติ ปีติคือความยินดีร่วมกันอย่างนี้ พระท่านก็บอกบุญให้ ว่า ถ้าจะเป็นมหากุศลมหาบุญใหญ่ให้กับประเทศ เป็นการบูชา บูชาพระพุทธศาสนา ในประเทศไทย และเป็นของขวัญที่ล้ำค่า กับท่านพุทธบริษัท ชาวไทยเราและนานาชาติ ที่มีโอกาสมาประเทศไทย ได้สัมผัสรับรู้ถึง พลัง อันบริสุทธิ์ ที่เป็นเครื่องกำหนด ให้ ความสำเร็จ มีต่อกิจคือการงานที่ทำ นั้นๆ จึงปรารภที่จะได้จัดให้มีพุทธสถาน เหมือนอย่างที่ได้ไปกราบการมาแล้วในอินเดียเนปาลคือสังเวชนียสถาน ว่า เราสมควรที่จะ ยก อัญเชิญ สัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระพุทธเจ้าของเรา เป็น สื่อของการระลึกได้ระลึกถึงนั้น มา ตั้งไว้ที่สุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ห่างไกล จากการขึ้นลง ของเครื่องบิน ในระดับนานาชาติ น่าจะเป็นสิ่งที่ประกาศ ถึงความศรัทธา อันมีต่อ อันมีต่อองค์พระบรมศาสดา และ มีต่อ ท่านทั้งหลายที่ประสงค์ความสุขความสำเร็จ ได้รับมงคล จากการได้สักการะบูชา ด้วย อามิสบูชาก็คือเครื่อง สักการะดอกไม้ธูปเทียน ธรรมบูชาก็คือการได้มีที่ปฏิบัติธรรม เหมือนอย่างที่ไปปฏิบัติในพุทธภูมิมาแล้ว ดังนั้นจึงมีโครงการนำพุทธภูมิ มาประดิษฐานไว้ณที่สุวรรณภูมิแห่งแรก แล้วมีที่เดียว ที่ตั้งอยู่ในสถานอันเป็นที่สัปปายะ ฉะนั้นวันนี้ ในส่วนงานของสื่อความหมายและประชาสัมพันธ์ จึงได้ ใช้สื่อ อันเป็นเครื่องที่ให้ท่านทั้งหลายรับรู้รับทราบว่าการสร้างวัดขึ้นที่สุวรรณภูมิสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นที่สุวรรณภูมิ และสังเวชสถานขึ้นที่สุวรรณภูมิ สร้างวัดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นการเบิกฤกษ์ให้มีสื่อ นี้ เป็นเครื่องเกาะประสาน ให้เกิดการรวมศรัทธา มาณที่ จุดอันเป็นมงคลของประเทศไทย อาตมาภาพจึงขอ อนุโมทนา กับท่านผู้ ก่อตั้งเสมือนหนึ่งเป็นรากแก้ว ของงานใหญ่งานนี้ และขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลาย เรา จะได้มีส่วนร่วม ในการนำสังเวชนียสถานคือสถานที่ประสูติที่ลุมพินีวัน สถานที่ตรัสรู้ที่พุทธคยาแสดงปฐมเทศนาที่สารนาถ ปรินิพพานที่กุสินารา อัญเชิญมาเพื่อประดิษฐาน สถานที่แห่งนี้โดยพระที่ท่านอยู่ที่อินเดียที่เนปาล ท่านมีความสำนึกในพระคุณ ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ท่านเจ้าวาด วัดลุมพินี ก็นำ พุทธสถานที่ลุมพินี ตั้งแต่เสาหินพระเจ้าอโศกพระพุทธเจ้าน้อย สระโปกขรณีนำมาตั้งไว้ที่นี่เลย ท่านเจ้าวาดวัด กุสินาราท่านก็นำ สถูป ที่ปรินิพพาน นำ มกุฎพันธนเจดีย์ที่ถวายเพลิงที่แจกพระบรมสารีริกธาตุ กับทั้งป่าสาระมาปลูกเป็นจำลองให้เลยแหละ พระท่านที่เป็นเจ้าวาดอยู่พุทธคยาท่านก็นำเจดีย์พุทธคยา มามอบ ให้ ตั้งมหาเจดีย์ไว้ที่สุวรรณภูมิ นี่คือการปลูกจิตสำนึกของพระธรรมทูต ที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในประเทศอินเดียเนปาลแล้ว มีความสำนึกระลึกถึงพระคุณอย่างสูง ของแผ่นดินไทย ของประเทศไทย จึงได้หวนกลับนำมาบอกข่าว และเป็นการกล่าวบุญ ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นความประสงค์ จึงบอกว่าแห่งเดียวไง ที่พระท่านไปอยู่ที่อินเดียเนปาล นำญาติโยมไหว้สังเวชสถานแล้ว ประสงค์ที่จะนำสถานอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น กลับมาประดิษฐานไว้ ในผืนแผ่นดินสุวรรณภูมิ